สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องอนุวัฒน์จัดรถให้นะครับ วันนี้นะครับผมบอยนะครับมีรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับผมคอมพิวเตอร์เครื่อง สามพัน นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเบาะ วี ไอ พี สามแถวนะครับ อ่านั่งได้เก้าที่นะครับผมข้างหลังนะครับเก้าที่นั่งนะแล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นรถปี สิบแปด นะครับเลขไมล์ สองแสน นะครับ ราคาคันนี้นะครับผม เจ็ดแสน นะครับกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับมาครับแล้วเดี๋ยวบอยพารีวิวนะครับว่าตัวถังคันนี้ยังสมบูรณ์ไหมเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับไปดูภายในกันด้วยครับไปครับ มาเริ่มจากบริเวณด้านหน้านะครับผมด้านหน้าของคันนี้นะครับ อ่าไฟหน้านะครับไฟหน้าโคมเดิมแท้โรงงานเลยโคมไฟใสๆนะครับเป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับก็คือเป็นจานฉายนะครับหลอดไฮโดรเจนนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับไฟหรี่อยู่ในโคมนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับคันนี้กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ ประมาณนี้นะครับด้านหน้า อ่าแล้วก็ คันนี้นะครับมีเปลี่ยนล้อแม็กแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูล้อแม็กกันครับ อ่านะครับเป็นล้อแม็ก เอส เอส ดับเบิลยู นะครับผมยางกู๊ดเยียร์นะครับอันนี้เป็นล้อขนาดขอบสิบห้านิ้วนะครับผมซีรีส์ยางที่ใส่นะครับสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบขอบสิบห้านะครับปียางนะครับปียางอันนี้ปีเดี๋ยวผมดูให้นะครับอันนี้เป็นปียางปี ยี่สิบเอ็ดนะครับอยู่ตรงนี้ ปียางปียี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ ช่วงล่างนะครับข้างในแชสซีเดิมๆโครงสร้างตัวถังเดิมหมดเลย ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับการันตีเลย แล้วก็ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ โช้คเดิมๆนะครับแห้งๆเลยไม่มีเยิ้มนะแล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูตัวถังนะครับตะเข็บด้านข้างนะครับรอยสันของตัวถังนะครับ เหลี่ยมสันทุกอย่างเดิมๆเลยไม่มีแบบว่าผิดเพี้ยนนะครับแล้วก็รอยลักยิ้มยังไม่มีเลยนะครับ อันนี้นะครับผม เป็นรถแบบครอบครัวสมัยใหม่เลยนะครับรถครอบครัวส่วนมากหลายคนนะครับก็จะมาเล่นเป็นรถตู้แล้วก็คือเดินทางได้ครบทุกคนนะครับราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับนั่งสบายด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันบ้างครับ อันนี้นะครับผมก็เป็นยางปียี่สิบเอ็ดเช่นเดียวกันนะครับล้อ เอส เอส ดับเบิลยู นะครับเดี๋ยวผมให้ดูซุ้มหลังนะครับ ซุ้มเดิมๆนะครับไม่มีผ่าไม่มีตัดนะครับ เดี๋ยวนะผมพอจะเห็นไหมเอ่ย นะครับประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราออกมาดูบริเวณ ด้าน ท้ายรถกันครับ ด้านท้ายรถนะครับผมคันนี้ อ่ากล้องชัดแล้วอันนี้นะครับผมมีกระจกมองหลังให้ด้วยนะครับตรงนี้ไฟเบรกตรงที่สามมีให้นะครับมีใบปัดหลังนะครับ ไฟท้ายเดิมๆของแท้โรงงานเลยนะครับโคมไฟใสๆไม่มีแตกลายงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายใน ฝาท้ายกันบ้าง มีม่านให้หมดแล้วนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ ทำลำโพงข้างบนหลังคาให้แล้วนะครับเป็นเบาะแบบ วี ไอ พี นั่งสบายเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะครับผม อันนี้นะครับผมรอยเม็ดอาร์คยังมีอยู่ครบนะครับไม่มีตัดต่อตัวถังแน่เดิมๆทุกอย่างนะครับ อันนี้ผม เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์ครูกลม ชัดเจนนะครับ ไม่มีไม่เป็นสีโป๊แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งด้วย เห็นไหมครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับผมการันตีเลยและคันนี้ก็การันตีจาก Toyota ชัวร์ด้วยนะครับเพราะเราคือแบรนด์ Toyota ชัวร์นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องโดยสารนะครับ ตรงบริเวณผู้ขับขี่นะครับผมไปครับ มาเริ่มกันที่บริเวณประตูฝั่งคนขับนะครับผมอันนี้นะครับเป็นประตูเดิมแท้โรงงานแล้วก็มี เอ่อเขาเรียกม่านนะครับม่านแบบ วี ไอ พี มีมาให้หมดทั้งคันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูซอกประตูนะครับ น็อตเดิมทุกอย่างนะครับไม่มีการถอดการแกะเลยโครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะครับ ตัวถังสวยแน่นอนเลยการันตีนะครับแล้วก็อันนี้กระจกคู่หน้าไฟฟ้านะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะแล้วก็มีช่องเก็บของวางน้ำตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูขอบยางทั้งคันเลยเดี๋ยวผมดึงขอบยางให้ดูโครงสร้างของตัวถังนะครับ เริ่มจากข้างล่างนี้ก็ได้ครับ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นรอยโครงสร้างเดิมนะครับก็คือรอยเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็ให้เห็นเลยว่า มีรอย อ่าเม็ดอาร์คตลอดไม่มีหายเป็นช่วงๆนะครับเม็ดกลมคมชัดนะครับ โครงสร้างตัวถัง เดิมๆแน่นอนการันตี by Toyota ชัวร์นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้จะต้องดูข้างๆหน่อยเพราะมันจะต้องให้แสงหักเหแล้วจะได้เห็นว่ามันมีชัดเพราะว่าบางที มันจะสะท้อนแสงนะครับตรงนี้ อ่านะครับ ก็เดิมๆหมดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับผม อยู่เพียงแค่สองแสนนะครับเดี๋ยวผมเสียบกุญแจ อ่าเห็นไหมครับอันนี้พวงมาลัยเดิมๆนะครับเลขไมล์เดิมแท้แน่นอนไม่มีกอนะครับผมเป็นรถปีสิบแปดเลขไมล์สองแสนนะครับ เบาะคนขับ สภาพสมบูรณ์นะครับหนังไม่ฉีกขาดนะครับพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ กระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ผู้โดยสารกันบ้างครับให้ไปดูห้องเครื่องด้วยอ่าก่อนไปดูห้องเครื่อง ไหนๆต้องเดินผ่าน ผมให้ดูคานหน้าให้ดูด้านหน้าเอ่อฝาด้านหน้านะครับ มาต่อกันที่บริเวณแผงด้านหน้านะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูจากฝั่งขวาไปนะครับ ขวามือของรถนะครับไม่ได้ขวามือผมอ่า โครงสร้างนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับ น็อตฝาหน้านะครับไม่ได้ผ่านการแกะเลยนะครับ รอยแต้มทุกอย่างของหัวน็อตยังอยู่ครบนะครับ ไม่ได้ผ่านการแกะแต่อย่างใดแล้วก็ไฟหน้าเดิมแท้โรงงานนะครับโคมไฟไม่ช้ำขาไฟไม่หักนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนการันตีเลยแผงแอร์นะครับผมสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานออกต่างจังหวัดเดินทางไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเลยนะครับไม่ต้องกลัวแอร์เสียนะครับการันตีเลย นะแล้วก็ไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังนะครับสวมทะเบียนอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นะแล้วก็ ให้ดู โครงสร้างของทางนี้นะครับทุกอย่างเดิมๆนะแบบนี้นะครับแล้วก็ ขาไฟหน้าไม่หักนะครับโคมไฟข้างนี้ก็ไม่ช้ำเช่นเดียวกันนะครับน็อตฝากระโปรงหน้านี้ก็ไม่ได้ผ่านการแกะแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บริเวณ ห้องโดยสารนะครับฝั่งผู้โดยสารตอนนั่งข้างซ้ายนะครับไปครับ แผงประตูฝั่งทางซ้ายนะครับผมสภาพสมบูรณ์ไม่มีชิ้นส่วนแตกหักนะครับม่านมีให้ครบนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูเหมือนเดิมนะครับก็คือผมจะดึงขอบยางให้หมดเลยนะครับดูไปพร้อมกันเลย อ่ะนี่นะครับ รอยเม็ดอาร์ทุกอย่างอยู่ครบไม่มีโดนซ้ายหรือโดนขวาไม่มีแน่นอนเมื่อกี้ข้างขวาพาไปดูกันแล้วนะครับนี่ข้างซ้ายทุกอย่างอยู่ครบนะครับ รอยเม็ดอาร์กลมๆนะครับ มีอย่างต่อเนื่องไม่มีหายเป็นช่วงๆนะครับทุกอย่างสภาพโครงสร้าง สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกแบบนี้เลยดีกว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็คันนี้นะครับผมแผ่นเพจตัวถังยังมีอยู่นะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับอันนี้เป็นเครื่องนะครับเครื่องขนาดเอ่อรหัสเครื่องนะครับ หนึ่ง เค ดี กล้องไม่ค่อยโฟกัส อ่า หนึ่ง เค ดี นะครับห้องเครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้มนะครับ อ่า พร้อมใช้งานเลยนะครับช่วงล่างที่ผมมุดดูนะครับแหลกก็ยังแห้งๆนะครับ อ่าพอเห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะครับหากใครสนใจนะมาดูคันจริงได้มาทดลองขับได้นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้มีจอให้ด้วยนะครับ จอสองดิน จอสองจอด้วยนะครับ มีจอข้างหน้าและจอข้างหลัง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บริเวณข้างหลังกันครับ ไปครับ อันนี้นะครับ เป็นเบาะที่นั่งนะครับ ทางด้านหลังนะครับ เป็น วี ไอ พี ขออนุญาตเดินขึ้นไป สภาพสเอ่อสภาพสมบูรณ์นะครับ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับ เบาะนุ่มๆเลย นะครับ แล้วก็มีลำโพงด้านบนให้แล้วนะครับ อีกสี่ดอกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งข้างในนะครับ อ่าอันนี้ผมปรับมุมมองให้ชัดขึ้นนะครับ เมื่อกี้ผมใช้เลนส์วายนะ มันเลยอาจจะไม่คมชัดนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเลนส์ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีจอนะครับ จออยู่บริเวณด้านบน ตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ มีจอตรงนี้แล้วก็จอบริเวณคอนโซลหน้านะครับ รถพร้อมใช้งาน อย่างที่บอกนะครับ ราคาคันนี้นะครับ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ใครกำลังมองหารถครอบครัวไปเที่ยวช่วงปีใหม่นี้นะครับ มาเลยนะครับ เลขไมล์สองแสนนะครับ รถยังใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้จะเป็นรถ เอ่อเขาเรียกว่ารถ รถปลดระวางนะครับ ของหน่วยงานนะครับ ก็คือรถพวกนี้จะมีเข้าเช็คระยะตลอดนะครับ ข้อดีนะครับ รถเข้า maintenance ตลอดทุกทุกทุกเอ่อทุกๆหมื่นโลนะครับ ลิ้นพัน อ่า ประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สอง สาม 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 นะครับผม ผมบอยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้นะครับ เข้ามาลองขับได้นะครับ เข้ามาดูชม เอ่อ เข้ามาชมคันจริงกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมหากผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ ว่าผมจะเอารถรุ่นอะไรมาลงนะครับ วันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ